เอาจริงๆโมนามันใหญ่อะแต่ของมัน ก็ไม่ได้เยอะว่ะ ไม่รู้ดิ layer มันไม่ซับซ้อนอะมันเลยรู้สึกว่า มันไม่ได้มีอะไรเยอะขนาดนั้น ไม่มีกล่องบนหลังคาหน่อยเหรอ เห็นละ เหมือนจะมีหลายตี้นะแถวเนี้ย
จะยูซี่บอกนะฮาปี้
ถืออยู่อันหนึ่ง ไปเอามา trade เลยไปเอาปืนไอ้นี่มา trade เลย
เล่นริปเปอร์กับฮาปี้ดีกว่า
โอ้ my god ได้ไม้ทอง
ใช้ได้
<laughs> PAL แถวนี้ไม่มีเหรอไปโมนาเลยก็ได้
Be aware of your location, contenders. Sectors are starting to collapse.
นี่ไงไปนี่ก็ได้ เข้าทางหลังคาแล้วกันนะเอ้ยข้างล่างก็มี
เข้าโมนาเลยเหรอ
ไม่แถวนี้มีแถวนี้มีตึกที่ผมอยู่เนี่ยมี หนีไปแล้วอ่ะน่าจะเข้าโมนาไปแล้ว เข้าทางรูนี้ก็ได้ ใช่อยู่ข้างในอยู่ข้างใน อยู่หน้าอยู่ข้างหน้าอยู่หน้า
ไปดีแพดทองดีแพดทองใครใช้เนี่ย
เอา mark เอ้ยมาหาพ่อมา loot ไปก่อน loot ไปก่อน ให้เขาตีกันไปก่อน
เจออูซี่บอกนะ
เจอโคโมโดบอกนะ เฮ้ยเจออีกกระบอกแล้วว่ะ เออ
โอ้ได้ทองของทองโคตรไว
แม่ง
ทองไวขนาดนี้นี่ไร้ค่าได้เลย
ไอ้นี่โหดมากเลยอะแบบเสียงรถพังอะ นี่อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ เชี่ยผมเซ็งกำแพงตัวเองชิบหายเลยเดี๋ยว พร้อมยังอะจะออกไปไหม
Sectors are about to collapse.
ปะหมดแล้ว
มันอยู่เนี่ยอยู่แถวๆนี้กันอะเออ
อ่ะไต่ขึ้นไงวะเนี่ย
เอาเดินออกมาข้างนอกกันแล้วกัน โอ้เจออีกกระบอกเย้เช่เยอะแยะไปหมดปืนทอง มันอยู่ดาดฟ้ากับข้างล่าง
เห็นแล้วเห็นแล้ว อยู่บนตึกอยู่บนตึกอยู่บนตึก เฮ้ยเจอแล้วเจอทองแล้ว
ผมเหมือนจะลาดได้ตัวหนึ่งไหมไม่ได้ลาดนี่หว่าได้ซิเฉยๆในนี้มีในนี้มี
Contenders,
ทองได้แล้วโอ้ยพร้อมแล้ว
Invisible ก็มีตรงเนี้ย
เดี๋ยววางหิวให้
โอ้มันหัวไปหลังไปหลัง
is about to start.
หายตัวแป๊บ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง อีกตัวหนึ่งมันสตอมอ่ะแล้วอยู่บนพื้นแล้ว
เจ็บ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 นัดเดียวนัดเดียวนัดเดียว
หาไม่เจอมันอยู่ไหน
โดนไม้ว่ะ ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
เข้าที่ชุบเข้าที่ชุบเข้าที่ชุบ
Sectors will soon be collapsing.
เชี่ยตกสัตว์เกิดอะไรขึ้น
ขาดเกาะ
เสียงเหมือนมันอยู่แถวเนี้ยไม่มั่นใจ ใช่ใช่อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
The health kit event is ended.
นี่ไงนี่ไง เชี่ยผมโดนไม้แป๊บหนึ่งผมโดนไม้ไล่ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮลเอาละ
ตายตายแล้ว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 
โอ้ my god
ไอ้ดีแพดมันนัดเดียวตายเลยเหรอ
ดูเลือดดิ ไม่นัดเดียวดิแม็กนึงอ่ะน่าจะได้อยู่
เฮ้ยโดดทองแสลมทอง
เอ้ยผมเอาแล้วกันผมขี้เกียจเล่นวอลแล้ว หาลูกหน่อยหาลูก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 
เฮ้ยได้ทองโอ้ครบแล้วเยันแม่เขาบวก
เออผมก็ทองละโกคอนละ ดู item ให้เพื่อนหน่อยครับเดี๋ยวมีไม้กับมีไอหัวใจไอพยาบาล
เจอเยอะอยู่นะพยาบาล
มาร์คกันหน่อย
แค่เดียวเต็ม
เดินผ่านมา
โกคอนละมา
ไล่เก็บของให้เพื่อน
ไม่มั่นใจเรื่องกระสุนอย่างเดียวแค่นั้นเอง
Sectors are about
เดี๋ยวนะ sector ที่จะจบเกม น่าจะจบ Red Tiger เป็นไปได้นั่นไงว่าแล้วว่าต้องวิ่ง กลับมาโมนา กลับมาโมนา นี่เจอแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวเราเริ่มเข้าวงเลยก็ได้นะ
นี่เราอยู่ในวงแล้วนี่ไง อยู่ในโมนาแล้วเนี่ยก็เข้ามาแล้วอะแต่ถัดไปอยู่ไหนอะไม่นี้ไม่รู้จริงๆอะ แต่ฟากเนี้ยไม่น่ามีคนแล้วอะ
Be alert, contenders. A sector has collapsed.
ผมว่าเดี๋ยวนะวงต่อไปน่าจะไกลอยู่
ไม่รู้บางทีแถวๆเนี้ยอาจจะเป็นท้ายวงก็ได้แต่ว่า
วิ่งไปทางนี้เลยก็ได้
มันย่อยวงแบบแปลกๆอะ
Event is about to start.
Supply Cage Event เหรอ
ถ้าไปเขต
นี่เจอนี่อีกอัน
Be aware of your location, contenders. Sectors are starting to collapse.
โอ้ collapse ครับ Expo เลยไป Expo ไป
โอ
Expo
้
ไป Expo เลยไป Expo เลย
แม่งไล่คนฝั่งนี้มาหมดเลย
ก็ถือว่าเหลือเยอะหน่อยนะ14ตี้เนี่ย เฮ้ยผมเจอเคส และเจอและเจอและเจอและ โอ้
อะไรอ่ะ
ยูซี่ทอง
ที่ทอง
นี่เจอเคสอีกกันละสแลม
ตรงไหนวะ
Warning, watch out
อ๋อ นี่ไง
หลังคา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 
ตัวสองตัวราคาสองตัวเลย
โอ้ดิ
ตายตายแล้วตายหนึ่ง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 
อีกหนึ่งลงไปข้างล่างหายตัวหายตัว แต่เราโดนอีกตี้ยิงนะ
ถอยก่อนนะหาที่ก่อน
ข้างบนข้างบน
ผมหนีแล้วหนีแล้ว
โดยตี้ยิงโดยตี้ยิงโดยตี้ยิง
เดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยวฮิวให้
โอ้ยเฮียติดหลังคาอีกโอ้
Sectors are about to collapse.
โอ้วิ่งอีกแล้ว
เฮ้ยหาย รีบเข้าก่อนเข้า อยู่บนดาดฟ้า
เออมันโดนยิงมันโดนอีกตี้ยิง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สองตัวสองตัว
เข้าวงเข้าวงเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
10 squads to go.
เข้าแล้วเดี๋ยวผมมาดัก
ผมกำลังไปผมกำลังไปผมกำลังไป
10 squads. 10 squads still fighting for dominance.
ผมอยู่ในวงแล้ว วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาเดี๋ยวรับให้เดี๋ยวรับให้ ผมเห็นอยู่ว่ามันครึ่งหลอดตัวหนึ่ง นิดเดียวอ่ะนิดเดียว มันอยู่แถวนี้นิดเดียว
ไหนวะ
ชิบหายแล้วกูอยู่นอกวงอีกโอ้ยหิวคิว
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
Be alert, contenders. A sector has collapsed.
นู่นมันยังมาเฮ้ยนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว
อยู่หลังคาปะ
ตาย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 มีอีกตัวนึงมีอีกตัวนึง
ไอ้เฮียกูไม่ได้ assist เฉยเลย ยิงมันคางเหลืองเหลืองเหลืองเลย อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้แหละแถวนี้อยู่แถวนี้
Cooldown accelerator event is about to start.
cooldown ลดลงนะ
เนี่ยได้ยินเสียงแถวเนี้ย
ใช่ได้ยินเสียงอยู่ เตรียมด้วยเดี๋ยววงใหม่จะมาเตรียมกระโดดเลย
Sectors will
ไปแล้วกู100 เมตรเอง
เฮ้ยเคสไอ้เหี้ยจะเก็บไม่ได้
ดูกระสุนด้วยเด้อพอกันไหม
เยอะอยู่เยอะอยู่ หาที่กำบังอ่ะ
เฮ้ยโดนสแกนผมโดนสแกน โดนมันแฮกโดนมันแฮก
9ตี เนี่ยระเบิด
The cooldown accelerator event is ending.
จะเต็มแล้วนี่
อีกกันเดียวครับตรงนั้น
เนี่ยติ๊กไว้แล้ว โอเคเราตีเราเนาะ เอาเรื่องแล้วตอนเนี้ย
ตันอะตันทุกอย่างอะ เสียดายว่ะแม่งไอตัวนั้นแม่งผมไม่ได้ assist ด้วยซ้ำแม่งไปรีเลือดก่อน มันบวกกันอยู่ตรงนี้
A sector has collapsed.
ฟากนู้นฟากนู้น เราของทองหมดละมีห่วงอย่างเดียวคือเรื่องกระสุน ตกลงมาได้ยังไงวะเนี่ย
จุดนั้นจุดนั้น
Beware of your location, contenders.
โอ
เฮ้ยเสียงแถวเนี้ย้
วิ่ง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 
เฮ้ยเสียงแถวผมนะเนี่ยแถวนี้
ดาดฟ้า
เตรียมวิ่งเตรียมวิ่ง ใช่ผมได้ยินเหมือนกันแถวนี้ ไม่ก็ตึกเนี้ย
ใช่
หมายนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว โอ้เต็มเลยสามตัวสามตัว
เฮียแล้วกูลงมาทำไมวะเนี่ย อ๋ออยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ตายตัวนึงตายตัวนึงตายตัวนึง
ตรงผมตัวนึงอะ
ผมดักหน้าประตูเกือบตาย มีบนหลังคาตัวหนึ่งระวัง
ตายตาย
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี้ เจอปืนล็อกเป้ากูไอสัตว์เอาดิมึง
ตายตายตาย
เจอปืน auto aim กูไอสัตว์
Five squads are still standing.
อาตีสุดท้ายอาตีสุดท้าย
ห้าตีแล้ว
Collapse the sectors. Only 5 squads remain.
โอเคเดี๋ยวน่าจะหดวงอีกนิดหน่อยแล้วเราไปจบในไทเกอร์ ผมเล่นชิงมงกุฎไม่ได้นะ skill หนีผมมี skill เดียว
เล่นเองเล่นเองเล่นเอง
Is about to start.
ที่จริงสแลมก็หนีได้นะ
ก็มีอันเดียวไงจริงๆควรจะมีอีกอันมากกว่า
ว้าว โทษเลย
ต้องมี2 skill อ่ะเอ้ยเหลือสี่ตี้ละโอเค
Four squads still in it. Down to the final 4 squads.
ขึ้นหลังคาแล้วกันนะผมไม่เข้าข้างในนะสไนทองด้วยว่ะ
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วยิงกันตรงข้างในเลย
mark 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 อยู่ข้างในใช่ไหมนะ
เมื่อกี้ข้างในอยู่ข้างในข้างใน
ตรงหน้าประตูมา
เนี่ยยิงจากข้างบนเรายิงจากข้างบนได้
ผมยิงหน้าประตูอยู่ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
อุ้ยครึ่งหลอดไอ้เหี้ยเข้าหนีเข้าไม่ทัน
สีเขียวระวังผมลากตีนมา
อีกหนึ่ง
ผมลากตีนมาผมลากตีนมา
Is ended.
โอ้ยสไนว่ะ
ไปตัวก่อน
ไม่ก็อะไรสักอย่าง โอ้ยเจ็บ
Contender Showdown starts now.
มงกุฎอยู่ไหน มงกุฎอยู่ไหน
Ready, contenders. The crown is about to appear.
คือของตัว
อุ้ยลัดได้ตัวหนึ่งใครก็ไม่รู้เรียบร้อยเลยกู
หน้าประตูเหลือตัวนึงข้างล่าง
ตรงกลางตรงกลางตรงกลางตัวหนึ่งระวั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 ง ขึ้นมาข้างบนได้ไหมครับหา warp ขึ้นมาข้างบนได้ไหม เดี๋ยวผมชุบกันให้เดี๋ยวผมชุบกันให้ โอ้ยผมเกือบตายผมเกือบตายขอเบรกก่อนใครหยิบมงกุฎได้ไหมใครหยิบมงกุฎได้ไหม
แป๊บนึงไม่ได้เอ้ยนี่มาชุบมาชุบ
นี่เนี่ยมาชุบนี่ดิมาชุบมาชุบ
ชุบนี้มาชุบนี่มาชุบนี่
เร็ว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 ผมชุบเองผมชุบเองไปดูแลมงกุฎเอาไม่ทันละ
เฮ้ยไปละ
เอาไปแล้ว
มงกุฎกูไปแล้ว ปืนทองเต็มเลยครับเต็มหลังคาเลย อยากเลือกไหนเลือกเลย30 วิไปฆ่ามัน
ตาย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 
โอเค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  ชิงมาชิ
เอาโดนระเบิด
มึงจะเอามงกุฎไปเหรอมึงจะเอามงกุฎไปเหรอ
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
ผมเอามงกุฎนะ
Two squads left, contenders. A contender has claimed
ไปแล้ว
Two squads left.
ขอเป็นราชา
We're down to the last two squads.
สองตีสุดท้าย เรากับมันแล้วล่ะเรากับมันละ ผมขอ30 วิ ขอเป็นราชา30 วิ มันอยู่ข้างในอ่ะ
ข้างในข้างใน
มันอยู่ข้างในอ่ะ เฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
อุ้ยเจ็บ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 
คิดว่ากูจะสู้มึงเหรอ
ไปไหนแล้ววะ
มึงคิดว่ากูจะสู้มึงเหรอ
ไม่ชนะแล้วไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
มึงคิดว่ากูจะสู้มึงเหรอ
โดนไม่ทันแล้ว
อุ้ย
เอ้ยชนะอีกแล้วอ่ะ
คิดว่ากูจะสู้มึงเหรอ โอ้ได้นั่งเก้าอี้แล้วเว้ย จัดไปไฟกระพริบ
เฮ้ยทำไมชนะรัวๆเลยวะเฮ้ย